لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. يا رحمن يا رحيم يا ودود يا شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا
ครับก็ดีครับเพื่อนๆก็ ใจดีทุกคนครับ
คือครับอิสลามคือเราต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีด้วยความสันติสุขอย่างมีความสุขครับ
รู้สึกว่า ในสังคมมอก็มีความกลมกลืนกัน
ก็ดี คือได้พึ่งพากันแล้วก็ทำให้พี่นี้มายับยั้งเราในการอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย
ก็สำหรับผมก็ อิสลาม เป็นพี่เป็นน้องกันก็ เวลาไปละหมาดก็ละหมาดพร้อมกัน
สำหรับผมคิดว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าการเป็นพี่เป็นน้องเปรียบเสมือนเป็นญาติครอบครัวเดียวกัน ในอิสลาม ก็คือลูกนบีอาดัมทุกคนนะครับ
รู้สึกว่าจะมี ความผูกพันมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าก็มีการได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ก็ มีความคิดเห็นที่ดีนะครับ เพราะว่าการเป็นพี่น้องในอิสลามนะครับ เป็นสิ่งที่ นะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทุกคนเราต้องมี การให้ความ สัมมาคารวะการมีการให้อิสลามสอนให้เรา รู้จักรัก ในพี่น้องของเรา
สำคัญครับโดยเฉพาะการที่เราจะทำงานร่วมกันครับ
มันต้องสำคัญแหละครับการเป็น Muslim คือท่านนบีได้สอนว่าเราต้องรักกันใช่ไหมครับ
สำคัญมากเพราะว่า ถ้าเราไม่มีพี่น้องเราก็จะเดือดร้อน สมมติว่าเรา กำลังเดือดร้อนถ้าเราไม่มีพี่น้อง แล้วเราจะไปพึ่งใคร
ก็มากทีเดียวครับ
สำคัญครับเพราะว่าเป็นการช่วยกัน พึ่งพาอาศัยกันช่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
มีความสำคัญครับ เพราะว่าอิสลาม มันไม่ได้หมายถึงเพียงการปฏิบัติเคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น แต่อิสลามหมายถึงความร่วมมือ ความสมานฉันท์ความกลมเกลียว ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความอารีโอบอ้อมอารีซึ่งกันและกัน และการให้ความรักความอบอุ่นต่อกัน
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
รู้จักครับเพิ่งดูป้ายวันนี้ครับ
รู้จักครับนี่ครับก็จะมีงานวันที่ 1นี้ครับ
ก็เห็นแปะในบอร์ดแต่ยังไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกมายังไง
ก็เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยเห็นก็มีเพื่อนบอกว่ามีสายใยแห่ง Muslim
ก็รู้จักครับได้ยินว่าติดประกาศก็เคยอ่านบ้างครับ
รู้จักครับ ก็คิดว่าเป็น งานที่ ให้น้อง ได้ทำความรู้จักกับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับ
อยากจะฝากนะครับว่า ขอถึงเราจะแตกต่างกันบ้างมาจากคนละที่กันต่างศาสนากันแต่เราก็ มีจุดหมายเดียวกันนะครับที่มาที่นี่เพื่อการศึกษา
ก็อยากฝากถึงให้พี่น้อง Muslim ทุกคนเข้าโครงการสายใยทุกคนเลยอยากให้ทุกคนเข้า
ก็อยากให้ พี่น้องใน Muslim ทุกคน รักกันสามัคคีกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลาที่มีใครคนใดคนหนึ่งทำผิดก็อยากจะให้ช่วยไปตักเตือน
อยากให้พี่น้องทุกคนเนี่ยครับ ไปร่วมงานทุกคนเพราะว่าเป็น ชั้นปีหรือว่าชมรมหนึ่งใช่ไหมครับ ที่สำคัญมากในมอ.ปัตตานีเนี่ยครับ
ก็นะครับก็อยากให้ พวกเรานะครับที่เป็นพี่น้อง Muslim และมุสลิมะทุกๆคนนะครับ อยากให้ มีความรักความ อบอ้อมอารีซึ่งกันและกันมีอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะครับให้ทุกคนนี่ ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับในทุกๆเรื่อง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم يا الله على محمد رسول الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم يا الله على محمد رسول الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم يا الله على محمد رسول الله.